หมอเกษตร สวัสดีครับ ดูสภาพครับ ที่แรกสามกล่อง
หน้าบ้านเลย โอเคครับพี่ได้ครับพี่เอาของ
อันนี้พี่ไปต่อเหรอ
ไม่ไม่ผมช่วยพี่ยกไง
อ๋อ ขอบคุณครับ โอเค อันนี้เท่าไหร่ เราแบ่งแล้วนะ เอ้า ปิดทำไมวะ เดี๋ยว ร้อนแล้วกู เราเปิดดูแล้วเราก็ปิดล็อก
เฮ้ ฟังยังหมดวันเนี่ย
ถ้าไม่มีตัวนี้มาไม่ได้เนี่ย
ขอบคุณค่ะ มาเอาของครับ
นั่นไงกูว่าแล้ว
โหพี่มันเกินแล้วน่ะ
ฮะ
พี่จะมาทำไมวะ ไม่น่ารับเลย
โทรหา call center ก็ไม่ติด
ให้ลูกค้ายกเลยงานอะไรส่งของเหรอ
อืม เหมือน
เกินมาตั้งเยอะ
เหมือนลูกค้าจะรู้งานไง ไม่รับโทรศัพท์ไง
รู้
รู้งาน
บ้านนี้ก็ส่งของประจำ บ้านนี้ส่งของไปทั่วขายของแบรนด์เนม ครับครับ
ต้องชำระค่าส่ง เจ็ดสิบเจ็ด บาท
เจ็ดสิบเจ็ด
ใช่ ฝากเลยครับ ตั้ง เจ็ดสิบเจ็ด บาทครับ <laughs> โอเคพี่ เดี๋ยวผมแจ้งเขาแล้ว ขอบคุณครับ มาถึงอยู่ เกือบไม่รอด
ไม่หรอกบางทีก็
โทรหา call center ก็ตัดสายตัดสาย จะหาวิธียกเลิกก็ไม่ได้ จะบอกเขายกเลิกก็โทรไม่ติด
เกินไปบางที เฮ้ยผมไม่ชาร์จแป้งแล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่เกะกะ
ไปส่งไหนนะ
ไปรษณีย์เนี่ยพหลสี่เจ็ดใกล้ๆเลยมอเกษตรนิดเดียวเอง
เหรอ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลง YouTube โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาส่งของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม คือประมาณว่า อันนี้เคสนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือประมาณว่าลูกค้านะครับ เรียกให้ไปรับผลไม้ที่มอเกษตรนะครับ ข้างอเมซอนนะ แล้วผลไม้มันเยอะครับ ผมก็คือผมจะโทรให้ลูกค้า เรียกรถอีกคันหนึ่งหรือว่า จะให้ผมมาอีกรอบหนึ่งก็ได้อย่างนี้นะครับ แต่ลูกค้าไม่รับสาย แล้วผมก็เสียเวลาหาวิธีที่จะใส่ วิธีของอะวิธีที่จะรัดวิธีอะไรจัดหา จน เกือบชั่วโมงอะครับ ผมก็เลยเออ เอากล่องใส่ข้างหลังสองกล่อง แล้วก็จะมีผัก อันนี้ ผมก็เอากล่อง ใส่ข้างหลังนี้สองกล่อง แล้วก็จะมีผักอีกถุงหนึ่งอยู่ข้าง ตรงนี้ แล้วผมก็มันจะมีอีกกล่องหนึ่งผมก็เลย เอากล่องนั้นออก แล้วก็เป็นแขวนไว้ตรงนี้ที่หนึ่ง บอกเลยว่าหยาบมากงานนี้นะครับผม เสียเวลาเป็นชั่วโมงกับราคาเจ็ดสิบเจ็ดบาท คุณว่าคุ้มไหมอะครับ บางทีคุณก็ น่าจะรู้นะครับ ว่าคุณจะ มีของขนเยอะอย่างเงี้ย คุณก็น่าจะเรียกสองคันหรือว่าอะไรก็ได้ หรือว่ารับสายผมสักหน่อยก็ยังดีนะครับ คุณลูกค้า เหนื่อยนะครับ รับงานต่อดีกว่า สู้ต่อไปครับผม แต่ถ้ามัน ถ้ามันยังเยอะ ถ้ามันเยอะกว่านี้ ผมก็น่าจะเอามาไม่ไหวครับ ผมก็อาจจะต้องมาสองรอบ เพื่ออธิบายให้ลูกค้าฟังรอบแรกก่อน นะครับ เรามารับงานกันครับ ต่อยนิ้วครับผม ต่อยนิ้ว สเต็ปเดิม สเต็ปเดิมครับ ย่อจอ เปิดเขต ตอนนี้ผมอยู่ตอนเหนือนะครับ แล้วก็ซอยนิ้วครับ ช่วงนี้งานไม่ค่อยมีครับ ก็เลยต้องซอยนะครับ ถ้างานเยอะๆอย่างนี้ห้ามซอยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้อ่าเราได้งานโดด อ่าตอนนี้เราก็ได้งานแล้วนะครับ เป็นแมคโดนัลล์นะครับ อยู่ตรงไหนไม่รู้ เมเจอร์รัชโดรัชโยธินนะครับ โอเค ราคา แปดสิบสอง บาทนะครับ ราคางานยังไม่หักค่าสิบค่าคอมมิชชั่น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ลุยงานกันเลยนะครับ อ๋อ ต้องโทร confirm งานก่อนนะครับ อันนี้เป็นงานสั่งซื้ออาหารนะ ไม่ใช่งาน อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สั่งซื้ออาหาร โทร
ฮัลโหล
สวัสดีครับ จาก LINE MAN นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับโทรมา confirm ครับผม
ค่ะใช่ค่ะที่สั่งไปอะลูก
ครับ ครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวถึงร้านจะให้จะใส่ราคาให้ลูกค้ากดยืนยันราคาในแอปนะครับ
ได้ค่ะได้
โอเคครับ รอ รอสักพักนะครับผมครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
โอเคนะครับผม ถ้าลูกค้าพูดดีก็ดีไปนะครับ ตอนนี้ก็แบตหมดนะครับผมเหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เราก็มาชาร์จ เนี่ย แบตสำรองผม อีลูปนะครับ แบตตัวนี้ ความจุ สองหมื่น แอมป์นะครับ ผมซื้อมาในราคา สามร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท ใน Shopee อืมโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แมคโดนัลล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการรออาหารของลูกค้า ครับตอนนี้เราก็รับสินค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็รับสินค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ เราก็มุ่งหน้าไปที่อยู่ของลูกค้าได้เลยบรรยากาศก็ดีนะครับช่วงนี้ แดดร่มลมตก อากาศไม่ค่อยร้อน ครับช่วงเย็นๆช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสาม ครับตอนนี้เราก็ใกล้ถึงที่อยู่ของลูกค้า ลูกค้าน่าจะเป็นเด็กคนนี้นะครับผมส่งอาหารเสื้อสีส้ม ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ อาหารใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอดูก่อน ร้อยหกสิบเก้าครับ อ่ะ ตังทอนสิบเอ็ดบาท ขอบคุณครับ เด็กน้อยน่ารัก โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ส่งอาหารถึงมือลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาพูดถึงงานก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ งานก่อนหน้านี้นะครับ อ่า ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ ก่อนที่จะมาขับ Delivery นะครับ ก็ต้องทำใจหน่อยละว่าต้องเจองานแบบนี้บ้าง เจอลูกค้าไม่ดีบ้าง เจอดีบ้างนะครับ ผมจะบอกว่าถ้าเจอไม่ดีนะครับ เราก็ไม่ต้องเก็บมาลกสมองนะครับ เราก็ปล่อยทิ้งผ่านไปนะครับ คือเราทำงานบริการนะครับ เราก็เผื่อใจไว้บ้างนะครับ ว่าอาจจะเจอคนดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ คนดีนะครับ เราก็เก็บมาเป็นกำลังใจให้เราในการทำงานนะครับ คนเจอคนไม่ดีนะครับ เราก็จะเก็บมาบั่นทอนจิตใจเรานะครับ ผมปล่อยผ่านไปนะครับ ไม่ได้ทำให้เราเครียดซะเปล่านะครับ ผมนะ รับงานกันดีกว่านะครับ อย่าไปเครียดนะครับ ผม ตอนนี้เราอยู่ตอนเหนือนะครับ แถวเสนานิคมนะครับ อ่า มีเด้งมาด้วย แต่รับไม่ทัน อ่า เดี๋ยวถ้าผมรับงานนี้ได้นะครับ ผมก็จะขอจบคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผมนะ วันนี้ก็ มันก็แอบน้อยใจบ้าง เขาก็น่าจะรับ สายผมบ้างนะ ถ้าผมมีปัญหา แล้วผมฝากไปถึง call center ด้วยนะครับผม โห ให้โทรติดได้หน่อยเถิด โอ้โห โทรไปปั๊บตัดสาย โทรไปปั๊บตัดสาย ผมอะเวลาเจอปัญหา ผมต้องหาทางแก้กันหน้างานก่อนนะ อยากให้ call center มาช่วยบ้าง งานไม่มาเลยแฮะ สองนิ้วไปเลยครับ ตอนนี้ ซอยยับ ซอยให้ยับ ซอยให้ยับครับ ไม่ซอยไม่ได้งานนะครับ ได้งานอะไรก็ช่างครับ ไม่เป็นไรครับ ขอแค่ให้ได้งานครับผม เราจะมาทำงานเราไม่ได้มาเลือกงานนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ดีด้วย โควิดเยอะ เอ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> เขาเรียกอะไรวะ เชื้อโควิดระบาด ผู้คนไม่กล้าออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นถือเป็นโอกาสดีของเรานะครับ ที่เราต้องหาเงิน ช่วงนี้งานเยอะ แต่ตอนนี้ไม่มีงานเลย ลูกค้า คอลเซ็นเตอร์ส่งงานมาให้หน่อยจ้า เมื่อกี้ก็งานเด้งนะครับ แต่กดไม่ทัน ครับ สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็เสร็จสิ้นการขับ Lalamove เป็นที่เรียบร้อยของวันที่ ที่ หก เมษายนนะครับผม อ่า ผมวิ่งนะครับ งานแรกก็ประมาณ ห้าโมงสามสิบเก้านะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มียกเลิกบ้างงานหนึ่งนะครับ ก็งานสุดท้ายนะครับผม อ่า เสร็จสิ้นงานประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับ เอ้ย แปดโมงครึ่ง ไอ้บ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็คือหกโมงครึ่งนะครับ หกโมงครึ่ง แล้วก็ ตีรถเปล่ากลับมานะครับ ประมาณ สิบกว่าโล สิบห้าโลนะครับ จากสะพานสูง ก็กลับถึงหอประมาณ สิบเก้า น.นะครับ ก็ตีไป สิบเก้า น.เลยนะครับ เรามาดูกันว่านะครับ เราจะได้ อ่า ราคาเท่าไหร่นะครับผม แต่แทนนี่นะครับผม วันนี้นะครับเราขับไปได้ หนึ่งพันหกสิบสาม บาทนะครับ หนึ่งพันหกสิบสาม บาท แต่แต่แต่ แต่แต่อะไรรู้ไหม ราคานี้ยังไม่หัก ค่าคอมมิชชั่นนะครับ เราก็ลบค่าคอมมิชชั่นไป สิบแปด บาทนะครับ เอ้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปนะครับ เราก็ วันนี้เราขับได้ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ ผมนะครับ เริ่มต้นในเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ นะครับ เสร็จสิ้นในเวลา สิบเก้าโมงนะครับ สิบเก้า หนึ่งทุ่มนะครับ เราก็ได้เวลาตามจริง ตามนี้เลยนะครับ ก็คือ เจ็ดชั่วโมงยี่สิบ นาทีนะครับ อ่า เจ็ดชั่วโมงยี่สิบ นาทีกับราคา แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ บางคนอาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนนะได้เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเจองานหยาบๆ เจองานรอนาน มากเลยนะครับ เกือบทุกงานนะครับ ผมหยาบเกือบทุกงานเลย ก็ สู้ต่อไปนะครับผมนะ อาจจะเจอดีบ้างร้ายบ้างนะครับ เจอดีก็ให้เป็นกำลังใจนะครับ เจอร้ายก็อย่ามาบั่นทอนจิตใจเรานะครับผม สู้ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ผมก็สรุปคร่าวๆได้ตามนี้นะครับผมนะ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะมา ลงเรื่อยๆนะครับผมนะ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ